ส่องโพสต์ชวนคิดโบเบญจวรรณหลังลือเลิกก๊อตจิรายุทำเอาแฟนคลับใจหายไม่น้อยหลังมีข่าวลือว่าคู่รักมาราธอนก๊อตจิรายุตันตระกูลและแฟนสาวโบ เบญจวรรณออกอาการรักขมไม่หวานเหมือนเดิมซะแล้วหลังฝ่ายหญิงลบภาพคู่ทิ้ง ในขณะที่ฝ่ายชายก็บอกลาโซเชียลโดยผู้จัดการส่วนตัวบอกกับสื่อดังว่าไปเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้สาวโบ ได้มีการหยิบเอาข้อความที่เกี่ยวกับชีวิตมาโพสต์อยู่บ่อยครั้ง รวมถึงล่าสุดที่เจ้าตัวได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Life is simple, but we insist to make it complicated. ชีวิตนั้นเรียบง่ายแต่เราต่างหากที่ทำให้มันซับซ้อนเอง พร้อมข้อความว่าคำยืนยันเชิงบวกเพิ่มเติมเพื่อการให้อภัยฉันให้อภัยตัวเองที่ไม่สมบูรณ์แบบ ฉันกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันรู้ ฉันเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ ฉันปล่อยให้คนอื่นเป็นอย่างที่เขาเป็น ส่วนฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้วที่จะปล่อยบาดแผลในวัยเด็กและก้าวสู่ความรัก